คุณสุภชัยฮะไปดูกรณีของ RATCH กรุ๊ป
อืม
กับการลงทุนล่าสุด
ครับ
มีการปิดดีลมูลค่าสูงถึง 20,000 ล้าน
อืม
รายละเอียดเป็นอย่างไรครับ
ครับก็เป็นการปิดดีลในแง่ของการเข้าลงทุนในเขาเรียกว่า Nasif Energy Joint Venture นะครับมูลค่า 605 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือตกประมาณ 21,470 ล้านบาทนะครับไอ้ตรงนี้ครับเป็นการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับมีวัตถุประสงค์ในแง่ของการขยายการลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม พลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ และก็พลังงานเรื่องแบตเตอรี่นะครับในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และ เครือรัฐของออสเตรเลียนะครับอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าไปเนี่ย20,000 กว่าล้านบาทเนี่ยลงพลังงานทดแทนแบบเต็มคาราเบลเลยนะ
อืม
ก็คือเอาง่ายๆคือมีทั้งพลังงาน มีทั้งแดดนะฮะลมน้ำแล้วก็มีแบตเตอรี่พ่วงเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนของ Nasif Energy เนี่ยครับมีโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับแล้วก็มีโรงไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างและพัฒนาเนี่ยรวมกันประมาณสัก 24 โครงการนะครับก็จะแบ่งเป็นโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับแบบบนบกและทะเลเนี่ย 12 โครงการนะครับอันที่ 2 ก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนี่3โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 3 โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมอีก 2 โครงการ และก็จะมีเรื่องของโครงการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานแบบแบตเตอรี่นะครับอีก 4 โครงการด้วยกันนะฮะก็โดยภายหลังการจัดตั้งบริษัทลงทุนดังกล่าวแล้วก็จะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าในหลายๆ โครงการเนี่ยมีการ COD ไปแล้วนะครับแล้วก็โครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็รวมแล้วประมาณ 1,500 เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับ
วันนี้ดูเหมือนพี่ RATCH นี้เขาจะตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วนะตื่นแล้ว
พี่ RATCH เขาเริ่มตื่นมาสู่โลกยุคใหม่แล้วนะ
ครับ ใช่ใช่
ก็เป็นการรุกลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนเต็มรูปแบบ
อือหือ
นะครับก็เป็นความร่วมมือกับทาง Nexif
ครับ
Energy
ใช่
นะครับนี่ก็เป็นเจ้าใหญ่ด้านพลังงานทดแทน
อืมฮึ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการสำคัญที่เกิดขึ้น
ครับ